Do กับ make ต่างกันอย่างไร มาดูกันค่ะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้เซลด้วยนะคะ วิธีการดูง่ายๆเลยนะคะ do เนี่ยค่ะ เวลาที่เราใช้เนี่ย do จะใช้กับทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอะไรซ้ำๆเดิมๆ หรืออะไรที่มันเป็น routine routine หน่อย ถ้าเราจะบอกว่า เออ ตอนเนี้ยฉันกำลังทำงาน ฉันกำลังทำธุรกิจของฉันอยู่นะคะ เราก็จะบอกว่า I'm doing my business นั่นเองนะคะสมมติถามเพื่อนว่า เออกำลังทำอะไรอยู่ What are you doing นะคะตอบว่า โอเค I'm doing my homework นะคะ หรือ I'm doing my housework นั่นเองนะคะนี่ส่วนถ้าเป็น make make ก็จะคือการทำอะไรใหม่ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนก็จะมีคำถามว่า เออ แล้วถ้าทำกาแฟล่ะทำกาแฟ ชงกาแฟ หรือทำอาหารอย่างเงี้ย เราใช้ do หรือ make เราจะสังเกตได้ว่าเราอะดื่มเข้าไปแล้วก็ไปทำอันใหม่ใช่ไหมดื่มเข้าไปแล้วก็ไปทำอันใหม่ ดังนั้นจะใช้คำว่า make a cup of coffee นั่นเองนะคะ หรือ make a cup of tea หรือ make a breakfast นั่นเองนะคะนั่นจะเห็นได้ว่า make เนี่ยค่ะ ก็จะใช้กับทำอะไรที่มันมีตัวตนขึ้นมาใหม่นั่นเองนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เซฟด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป